รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเราจะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกันนะคะวันนี้หลากหลายเรื่องค่ะที่จะได้ติดตามชมในรายการของเรานะคะเรื่องแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะเป็นเรื่องของ การซ้อมนะคะเป็นการซ้อมใหญ่ของขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้ติดตามในรายละเอียดว่าเราจะได้ร่วมชมกันอย่างไรนะคะแล้วก็ตามมาด้วยประเด็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกวาดล้างไม่ว่าจะเป็นขอทานมาเฟียชาวต่างด้าวที่พัทยานะคะหลายคนติดตามเรื่องนี้ค่ะแล้วก็ไปดูกันนะคะเรื่องของภาครัฐค่ะเปิดมาตรการนะคะช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยเพราะว่าตอนนี้เราพร้อมใจกันนะคะในหน่วยงานของรัฐมีมาตรการไหนอย่างไรแล้วก็ใครที่เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากน้ำท่วม ห้าสิบเอ็ด จังหวัดนะคะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือต้องการนะคะความช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างไรก็สามารถติดต่อเข้ามาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการปรึกษาข้อกฎหมายนะคะเพราะว่าสภาทนายความค่ะจับมือกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะวันนี้นะคะเรามีกรรมการบริหารสภาทนายความภาคหนึ่งค่ะอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพริศศรีมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกันนะอาจารย์คะ
อ่ะมาช่วยเหลือด้วยกันถ้ามีข้อสงสัยมีปัญหาทุกข์ร้อนทางกฎหมายก็โทรเข้ามาได้
ค่ะ อือหือ
ครับที่เบอร์หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม ทั้ง สาม หมายเลขตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โทรเข้ามาได้รวมทั้งที่ขึ้น ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอครับ
ค่ะมีทีมงานบอกว่ามีคุณผู้ชมจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์ประจานลูกหนี้ผิดไหม
อ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยตอบอ่ะ
นะคะผิดแค่ไหนแล้วก็เรื่องของสามีนอกใจขอหย่าไม่ยอมแบ่งทรัพย์สินให้นะคะเดี๋ยวติดตามช่วงท้ายของรายการแต่ว่าช่วงแรกนี้นะคะท่านผู้ชมคะที่เราจะได้ติดตามกันค่ะก็เป็นในเรื่องของการชวนมาชมการซ้อมใหญ่นะคะขบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะมีสายของท่านผอ.ศุภฤกษ์หูไทยสงฆ์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานเลขานุการปลัดกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.ศุภฤกษ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณ ONUMA และอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.ศุภฤกษ์คะในกำหนดการซ้อมใหญ่นะคะของขบวนแห่พยุหยาตรานะคะตรงนี้ทางกทมเราเตรียมพร้อมนะคะต้อนรับพี่น้องประชาชนในการไปชมอย่างไรบ้างคะท่านคะ
ในส่วนของกรุงเทพมหานครก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ร่วมชมการซ้อมใหญ่ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคนะครับ ซึ่งจะกำหนดในวันที่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลา สองห้าหกเจ็ดครับเวลา
วันพรุ่งนี้นะคะอืม
สิบ สิบห้า นะครับ ใช่ครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปครับ ในส่วนของพื้นที่ที่เตรียมรองรับประชาชนนะครับ สามารถไปชมฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ จะจัดเก้าอี้นะครับ เตรียมให้ประชาชนไว้นะครับ จุดแรกนะครับ เป็นใต้สะพานพระรามแปด ฝั่งธนบุรีนะครับ
อืม
จะมีที่นั่ง สี่พัน ที่นั่งนะครับ ตรงสวนสันติชัยปราการนะครับ เขตพระนครนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
ที่นั่งครับ
อืม
ตรงมหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ
ค่ะ
จะมีสองจุดนะครับ รวมแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ที่นั่งครับ
ค่ะอืม
แล้วก็ตรงสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาครับ โรงพยาบาลศิริราชนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่นั่งนะครับ และในส่วนของอุทยานสถานพิมุข โรง โรงพยาบาลศิริราชเช่นเดียวกันครับ หนึ่งร้อย ที่นั่งนะครับ แล้วก็นอกจากจุดที่เราเตรียมเก้าอี้ไว้นะครับ ตลอดแนวทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรียกว่าไซด์วอล์กนะครับ ตั้งแต่สวนสันติชัยปราการยัน ยันถึงตรงท่าเรือครับ ตรงนี้ก็จะมีสามารถเข้าไปชมได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะในจุดที่เราเตรียมที่นั่งให้กับพี่น้องประชาชนนี่สามารถไปจับจองกันได้ตั้งแต่กี่โมงคะให้ให้เข้าพื้นที่ได้กี่โมงคะท่านคะ
จับจองได้ตั้งแต่เช้าเลยครับ แต่ว่าก็
อืม
อยาก อยาก อยากให้ท่านพี่น้องประชาชนที่จะเตรียมไปก็เตรียมในส่วนของดูนิดนึงว่าในส่วนของสุขภาพมีเตรียมยาเตรียมอะไรไปเตรียมร่มเตรียมกันแดดกันฝนไปด้วยเนื่องจากตอนนี้สภาพอากาศที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานมาก็อาจจะมีสภาพฝนในช่วงบ่ายครับ
ค่ะ
ก็เตรียมยาไปด้วยนะครับครับผม
อ๋อ ค่ะเตรียมพร้อมเต็มที่นะฮะในเรื่องของการขนส่งการเดินทางแนะนำยังไงบ้างไหมคะท่านผอ.ศุภฤกษ์คะ
ครับ การขนส่งครับ ขอแนะนำว่าให้เดินทางด้วย รถโดยสารสาธารณะครับ เนื่องจากพื้นที่ในส่วนที่เราจัดไว้ครับ ส่วนใหญ่ก็การขนส่งอาจจะไม่สะดวก ไม่ ไม่สะดวกมากครับ อาจจะต้องใช้
อือฮึ
ใช้ขนส่งสาธารณะเข้าไปครับ หรือรวมกันเป็น เป็นกลุ่มเข้าไปครับ
ค่ะ ฉะนั้นเราก็วางแผนแต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าในวันจริงนะคะก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะแต่พรุ่งนี้นะคะวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็เป็นการซ้อมใหญ่
อืมครับ
เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปชมกันก่อนเลยนะคะจะได้ชม
อืม
ครับ
สองรอบเลยนะใครที่ไปก่อนนะฮะเอาละค่ะขอบคุณท่านผอ.ศุภฤกษ์อย่างยิ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ฉัตรประพลเราไปกันนะ
ครับ อา
นะเป็นบุญตาของพวกเรานะคะแล้วเดี๋ยววันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ดนะคะก็ยังมีอีกรอบหนึ่งนะคะ
อา เป็นรอบจริง
ใช่รอบจริงนะคะใครไปสองรอบได้กำไร
ครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมครับมาช่วยเหลือกันต่อค่ะ ก็จะเป็นประเด็นนะฮะที่มีท่านผู้ชมเขาพูดถึงกันพอสมควรเลยเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามข่าวนะฮะที่พัทยาใต้มีในส่วนของกลุ่มที่ขอทานอ่ะแต่พอดูไปดูมาฟังสำเนียงไม่ใช่คนไทย
ครับ อ่า
อ่าไม่ใช่คนไทยนะฮะมีการนำมาโพสต์ผ่านสื่อออนไลน์นะฮะมาขอเงินนะพอนักท่องเที่ยวถามนะเอ๊ะคนไทยหรือเปล่าไอ้ทำนองนี้เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับนะอ่าเดี๋ยวแจ้งตำรวจมาตรวจนะมีท้าทายนะฮะบอกเรียกมาเลยนะเราก็เลยเชิญมาเลยไม่เรียกนะฮะเราเชิญมาเลยนะต้องมาคุยกันนะฮะซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้เกียรติจากทางท่านผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสองนะฮะท่านเป็นโฆษกของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะฮะก็คือท่านพลตำรวจตรีเชิงรณริมพดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีคุณปุ๊กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ นะต้องเรียนท่านผู้การนะฮะเขาบอกให้ให้เชิญตำรวจมาเลยเราก็เลยเชิญมาเลยนะ
ยินดีครับ
ต้องเรียนถามนะฮะท่านผู้การว่าในส่วนของขอทานหรือแม้แต่การรวมกลุ่มกันบางคนบอกถึงขั้นมาเฟียหรือนักเลงก็แล้วแต่ทางตมเราได้รับแจ้งบ่อยไหมฮะท่าน
กรณี กลุ่มขอทานนะครับ เราก็ได้รับแจ้งต่อเนื่องทุกระยะนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มต่างด้าวสัญชาติไหนก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่กลุ่มคนพวกนี้จะมีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
อืม
เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่มีนายจ้าง พอไม่มีนายจ้างก็จะต้องออกหาเงินหารายได้
ค่ะ
วิธีการหนึ่งก็คือการเป็นขอทานที่จะตระเวนออกขอทานไปตาม
แหล่งท่องเที่ยว
ย่านเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับกรณีพัทยาก็เหมือนกันครับก็พบว่าเป็นคนสัญชาติเมียนมาที่เป็นเพื่อนบ้านเรานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ค่ะ
ก็มีลักษณะของการแสดงความก้าวร้าวเข้าไป การขอทานนี่มีหลายแบบคุณปูมันไม่ใช่เฉพาะเดินเข้ามาแบบ
แบบน่าสงสารที่เราเห็นอืม
ขอเงินอย่างเดียว มีทั้งอุ้มลูกเด็กเล็กแดงมานะครับแล้วก็หรืออาจจะรับขายของ
ค่ะ อือฮึ
นะพวก ลูกอม
ค่ะค่ะ
นะพวกของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ
พวงกุญแจ
นะครับใช่ใช่
ต่างๆ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างด้าวที่ที่เข้ามาโดยผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นในการดำเนินการกรณีนี้นะครับที่ปรากฏไปในภาพสื่อสังคมออนไลน์ก็ดีในสื่อมวลชนแขนงต่างๆก็ดีเนี่ยทางตรวจคนเข้าเมืองไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับกรณีนี้ทางท่านผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ก็จัดกำลังเข้าไปทำการจับกลุ่มนะครับควบคุมตัวแล้วก็ผลักดันส่งออกนะครับไม่ให้อยู่ในประเทศไทยได้นะครับ
เวลาเราผลักดันส่งออกแล้วเขากลับเข้ามาอีกไหมฮะท่านผู้การคะ
ก็พบหลายราย
อ้าวแล้วเราทำยังไงคะท่าน
ประเด็นประเด็นแบบนี้เนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในกระบวนการของการดำเนินการเนี่ยเมื่อได้รับแจ้งหรือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำการจับกุมนะพบว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายมาก็จะมีการดำเนินคดีไป
ค่ะ
นะส่วนการดำเนินคดีข้อหาขอทานเนี่ย โทษมันแค่ลหุโทษโทษปรับ ก็จะถูกปรับในชั้นโรงพัก
ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็จะต้องรับตัวเพื่อทำการเนรเทศออกผลักดันออกไปที่ประเทศเขา
ค่ะ
การกลับเข้ามาใหม่ก็จะเป็นกระบวนการที่วนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ย
แล้วโทษหนักขึ้นไหมคะถ้าเราดูอ้าวคนนี้เคยจับไปแล้วผลักดันให้ออกไปแล้วกลับมาอ้าวคนเดิมโทษเขาก็เหมือนเดิมไหมคะท่าน
นะครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าเข้ามาลักษณะกระทำซ้ำผิดเนี่ยครับศาลเขาจะมีการพิจารณาโทษที่สูงขึ้นโดยลำดับนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การจับประเด็นมันอยู่ที่การเข้า
อ่า ค่ะ ค่ะ
การเข้าโดยผิดกฎหมายเนี่ยต้องเข้าใจช่องทางธรรมชาติ
ใหญ่มากนะคะท่านผู้การ
มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าในประเด็นเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ที่พี่น้องประชาชนรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำหน้าที่ในการ seal border บริเวณแนวชายแดนโดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ นึกถึงภาพนะถ้าเกิดเป็นชายแดนฝั่งเมียนมาก็ข้ามแม่น้ำเมยมาโอ้โหเป็นสายยาวเลยนะใครเคยไป
ใช่ ใช่
ครับอืม
แถวชายแดนถ้ากัมพูชาก็เลาะเลาะป่ามาเลยนะฮะมุดมุดไม่มีรั้วนะฮะผ่านต้นมงต้นไม้เราก็ไม่รู้นี่ไทยหรือกัมพูชาก็เข้ามาถึงบ้านเรานะฮะ
ครับ ใช่ ใช่แต่ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้คุณปุ๊ก
ค่ะ
การการสกัดกั้นในการลักลอบเข้าเมืองในทุกกรณีเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับเขาเดินข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาแล้วอยู่ๆเขาจะเดินขึ้นรถ
จนมาถึงพัทยานะฮะ
จนมาถึงพัทยาไม่ไปไม่ได้มันต้องมีขบวนการนำพา ขบวนการนำพาเป็นใครก็คนไทยด้วยกันเนี่ยแหละ นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในกองกำลังไม่ว่าจะเป็นตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหรือหน่วยงานความมั่นคงต่างๆเขาก็พยายามสกัดกั้นตอนนี้เราจับได้เยอะนะครับมีการมีความ
ค่ะ
ใช้ความพยายามในการสกัดกั้นนะ
ค่ะ
วันนี้จับกลุ่มพวกลักลอบเข้าเมืองได้เยอะมากนะครับ
อืม
แล้วเราก็ผลักดันออกไปแต่กระบวนการที่เขาจะกลับเข้ามาใหม่มันก็
ค่ะ
เป็นกระบวนการที่นอกเหนือการควบคุมได้แต่เราก็ทำหน้าที่ในการสกัดกั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือพี่น้องประชาชน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงชุมชนประชาชนที่อยู่ตรงนั้นต้องคอยสอดส่องดูแลและให้เบาะแสกับเจ้าหน้าที่แบบนี้มันก็จะทำให้การ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
seal border เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะเพราะว่าในเรื่องของการค้ามนุษย์นะฮะ
ครับ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นประเด็นที่โทษหนักมากๆนะฮะแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนกล้าทำกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ต้องเข้าใจก่อนมันมีคำว่าลักลอบเข้าเมือง กับการค้ามนุษย์สองประเด็นนี้ใกล้เคียงกันแต่ความหมายต่างกัน
ต่างกันตรงไหนคะท่าน
นะครับ อย่าง human trafficking เนี่ยการค้ามนุษย์มันเป็นการฝืนหรือบังคับหลอกลวงให้เข้ามา
อือฮึ
นะครับเช่นหลอกว่าจะให้เข้ามาทำงานแต่ถึงเวลาปุ๊บเอาเข้ามาแล้วให้ไปทำงานอย่างอื่นหรือมีการทรมาน
หรือเอาไปปล่อยในป่าจะเป็นจะตายก็ไม่รู้นะโรฮิงญาอย่างที่เราเห็นนะนะ
ลักษณะ ลักษณะอย่างนั้นนะครับ กับแบบกรณีอีกกรณีหนึ่งคือสมัครใจที่จะอยากจะย้ายถิ่นฐานเข้ามา
ยอมจ่ายค่าหัว
หลบหนีภัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพื่อมาหาชีวิตที่ดีขึ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าสมัครใจก็จะเป็นเรื่องของการลักลอบเข้าเมือง
อืม อ๋
นะครับมันจะมีอยู่สองประเด็นที่ที่ที่แตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็แล้วแต่ ตรวจคนเข้าเมืองให้ความสำคัญทั้งสองประเด็น
ค่ะแต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะอาจารย์ฉัตรประพลท่านผู้ชมก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เห็นในส่วนของชาวต่างด้าวอะที่ไปรวมกันในที่สาธารณะแล้วรวมกันค่อนข้างเป็นจำนวนมาก
ครับ อา
จนเราก็กลัวเหมือนกันอย่างเช่นสวนหลวงรเก้านะฮะหรือว่าพื้นที่อื่นๆซึ่งโอ้โหเยอะมากๆแล้วก็นอกจากเยอะแล้วบางทีก็เสียงดัง
อือฮึ
อ่าเสียงดังบางคนก็บอกก็น่ากลัวอยู่นะ <laughs> ก็เลยไม่กล้าเดินผ่านทางนั้นเลย
คือคือเราเป็น คือคนไทยถ้าเดินผ่านบริเวณนั้นไปก็ทำตัวเงียบ ๆ นิดหนึ่ง เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าไม่ทราบ
เออ
เพราะว่าพวกเขาเยอะกว่า
ก็คือมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
ครับ
ครับ
ด้วยกับเราสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขารวมกันอย่างนั้น
อา
ครับ
ทำได้ไหมคะท่านบางคนบอกมันซ่องโจรหรือเปล่าเนี่ยเข้าข่ายไหมเนี่ยอืม
ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับก็นำเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็จะมีการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มต่างชาติที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เมียนมาผมพูดตรงๆนะครับ หลายกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการปรากฏภาพออกทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ทำให้สังคมไทยเนี่ยไม่สบายใจ นะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม
ค่ะ
อาร์ ยู เค นะครับ เป็นกลุ่ม วี ซี เค เป็นกลุ่มศูนย์สามเจ็ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่กลุ่มหลักๆที่เคลื่อนไหวเนี่ยที่ปรากฏเป็นภาพทางสื่อมวลชนนะครับแล้วก็
ค่ะ
แสดงออกที่สวนหลวงรเก้า
ค่ะ
ในในช่วงประมาณเดือนสิงหากันยาที่ผ่านมานะครับจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า อาร์ ยู เค อาร์ ยู เค เนี่ยจะเป็นกลุ่ม กลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อย นะครับเป็นกลุ่มกะเหรี่ยงซึ่ง เข้ามาทำงานถูกกฎหมาย
มีใบอนุญาตทุกอย่างมีนายจ้าง
ใช่ ใช่พวกนี้มีนายจ้าง
อ๋อ ค่ะ
จริงๆเนี่ยจุดเริ่มเนี่ย ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแต่ว่ามีมานานแล้วก็คือเนื่องจากว่าประเทศไทยเราต้องยอมรับว่าในกลุ่มที่เป็นแรงงานกรรมกร
เราจำเป็น
กลุ่ม
อืม
คนรับใช้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งเป็นเป็นเป็นงานที่ที่ค่อนข้างลำบากงานรับใช้เนี่ยเราก็จะอาศัย พวกกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นแรงงานเข้ามานะครับ แล้วก็ในช่วงประมาณ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมารัฐบาลไทยก็พยายามที่จะแก้ปัญหาแรงงานที่ผิดกฎหมายเหล่านี้โดยการให้ทำเอ็ม
ให้ลงทะเบียน
โอ ยูให้มาลงทะเบียนนะครับแล้วก็ให้มา
อืม
ทำสัญชาติอะไรต่างๆให้ถูกต้องเรียบร้อยก็เข้าสู่กระบวนการนี้ค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่พอเมื่อคนพวกนี้เข้ามาโดยถูกเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาเป็นแรงงานโดยถูกกฎหมายเนี่ยเขาก็จะมีการรวมกลุ่มกันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะเรามีทั้งทั้งในแถบฮ่องกงในแถบกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านที่จะพบว่าในวันหยุดก็จะมีคนแรงงานพวกนี้เขาก็จะนัดเจอกันนะฮะทานข้าวกันแล้วแต่จะใช้สถานที่ไหนกลุ่ม
ค่ะ
อาร์ ยู เค ก็เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีการนัดไม่ได้เจอกันครั้งแรกที่สวนหลวงรเก้าเขาเจอกันหลายที่
ค่ะ แต่บางคนบอกคนไทยเวลาไปอยู่ต่างประเทศเราก็รวมตัวกันอย่างนี้เหมือนกันมันเป็นธรรมชาติแต่ความต้องบอกผิดธรรมชาติตรงที่รวมตัวแล้วทำอะไรบ้างใช่ไหมท่าน
นะครับ ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกัน สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือแล้วก็เริ่มทวีความรุนแรงผมเชื่อว่าน่าจากภาวะความไม่สงบในประเทศเพื่อนบ้าน มันก็เกิดทำให้มีการกิจกรรมในการรวมตัวกันแล้วก็ มีการระดมเงินทุนนะครับเก็บ
การแสดงออกอืม
ค่าใช้จ่ายคนละสองร้อยนะครับเพื่อเอาไปช่วยเหลือญาติพี่น้องกลุ่มกะเหรี่ยงที่ที่อยู่ในเขตแนวชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะสงคราม
เขาทำได้ไหมท่าน
นะครับ ก็เขาสามารถทำในส่วนเขาได้ด้วยความสมัครใจนะครับ
อือฮึ
อืมครับ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้สิ่งที่แสดงออกเนี่ยมันเป็นภาพอย่างปรากฏภาพ ที่มีการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆแล้วเกิดความไม่สบายใจมีการร้องเพลงชาติบ้างอะไรบ้างนะครับ
อือฮึอือฮึ
มันทำให้คนไทยที่ที่สังเกตเห็นหรือได้ได้พบเห็นเนี่ยเกิดความไม่สบายใจว่าเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็แล้วก็มัน
แล้วก็มีคำถามว่าตำรวจอยู่ที่ไหน
ถูก
อ่าค่ะ
อ่าแล้วก็ ที่ที่สำคัญคือมีปรากฏภาพทางสื่อโซเชียลพอพอเดี๋ยวนี้มันมีสังคมออนไลน์มันก็เริ่มออกเพจ นะครับมีแม้กระทั่งถือปืนอาก้านะแสดงอาอาการฮึดฮัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ก็มีคำถามว่าเฮ้ยมันทำได้เหรอในประเทศไทยนะครับแต่ตรวจแต่ตรวจสอบแล้วไอ้ภาพนี้มันไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
อือฮึแล้วทำได้ไหมคะท่านผู้การ
แล้วแต่ตัวคนเนี่ยเข้ามาเข้ามาเป็นเป็นแรงงาน
อ๋อ ภาพเก่าเขาสมัยก่อนที่ก็อาจจะ
เป็นภาพเก่า เป็นภาพเก่าก็
ทำงานออกรบ
ก็พูดง่ายๆภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่าโชว์ห้าวโชว์ห้าวอ่า
โชว์ห้าวอืม
นะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ตรวจสอบไอ้เจ้านี่แล้วน่าจะรู้ตัว
กลับแล้วกลับไปห้าวที่เดิมแล้ว
น่าจะหนีหนีออกไปแล้ว หนีออกไปแล้ว
อ๋อ นะคะ
หนีออกไปแล้วช่องทางธรรมชาติเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม
คราวนี้ มันก็จะมีบางกลุ่มอย่างเช่น กลุ่ม คนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาได้รับการแปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทยอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันแล้วก็มาตั้งเป็นรูปของชมรม
ค่ะ ค่ะ
จิตอาสาเพื่อช่วยเหลือ กลุ่มชาติพันธุ์นะครับแล้วก็
อือฮึอือฮึ
ทำเป็นลักษณะเป็นเหมือนสื่อมวลชนเลย นะครับตั้งเป็นสื่อมวลชนแบบท้องถิ่น
ในกลุ่มเขา อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่คำว่าตำรวจลงไปในชื่อกลุ่ม
แล้วเกี่ยวอะไรกับตำรวจคะ
นะฮะ ชื่อหนังสือพิมพ์ก็นี่ไงถึงบอกว่า
อ๋อ
เป็นลักษณะของสื่อมวลชนและใส่คำว่าตำรวจลงไปนะครับ
แล้วตำรวจเข้าไปดูไหมคะว่ามีตำรวจอยู่ไหมคะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรรู้ไหม
อืม เพื่ออะไรคะ
เพื่อที่จะมีชุดเสื้อกั๊ก นะแล้วก็ติดเครื่องหมายที่คล้ายสัญลักษณ์ตำรวจ
อ๋อ ทำให้ดูน่าเชื่อถือ
ลงไป มีธงชาติไทยบ้างอะไรบ้างนะครับพวกนี้คนไม่เข้าใจเขาก็จะนึกว่าเอ๊ะตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่า อ่าแล้วเวลาพวกนี้ไปทำกิจกรรมเช่นมอบสิ่งของให้กับ
อ๋อ
ชาวเมียนมาหรือกลุ่มแรงงานเขาก็จะใส่ชุดอย่างเงี้ย
อ้าวก็เข้าใจคลาดเคลื่อนกันได้นะคะ
ไปร่วม
ถ้าอย่างงี้
ใช่ก็ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนแต่เมื่อก็มีการตรวจสอบนะครับช่วงเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ก็พบว่ายังไม่มีความผิดไม่ได้ทำอะไรที่เป็นความผิดคดีอาญา
แต่ต้องบอกให้เขาปรับเครื่องแต่งกายหน่อยไหมคะท่าน
แต่ต้อง ใช่ตอนนี้สั่งตำรวจหน่วยสันนิบาตเนี่ยกองบัญชาการตำรวจสันนิบาตก็ถือว่าเป็นเรื่องความมั่นคง
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็เข้ามาตรวจสอบแล้วก็เรียกพบนะครับแล้วอธิบายเข้าใจว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวสังคมก็จะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปใส่เสื้อกั๊กเดี๋ยวก็เข้าใจว่าเป็นตำรวจอีกนะครับกลายเป็นตำรวจรู้เห็นกับพวกพม่า
อือฮึ อา ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ที่ออกมาเคลื่อนไหว
ค่ะๆเข้าใจอืม
นะครับหรือแม้กระทั่งการใช้คำว่าจิตอาสามันเป็นคำละเอียดอ่อนนะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกให้ให้ตัดคำนี้ออกไปซึ่งขณะนี้กลุ่มนี้ได้ได้ยุติบทบาทการแสดงออกเรื่องพวกนี้ไปแล้วนะครับ
อืม งั้นถามอีกนิดหนึ่งนะ ที่บอกว่าเข้าข่ายซ่องโจร เนี่ยนะฮะบางคนบอกมันต้องพฤติกรรมยังไงแล้วประชาชนเนี่ยควรจะช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงได้บ้างคือเขามาทำงานในประเทศไทยเราก็ดีใจนะเพราะมาช่วยกันอย่างถูกต้องนะอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าไม่ใช่ช่วยกันสังเกตยังไงคะ
ซ่องโจรนี้ต้องต้องเข้าใจว่าคำว่าซ่องโจรมันเกิดมาสมัยจอมพลสฤษดิ์นะ
อ่า <laughs> ค่ะ
คราวนี้เราก็ถือว่าเอาเป็นเป็นช้อยในการ
ต้องพฤติกรรมยังไง
หาเรื่องมันต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเพราะไม่งั้นรวมตัวกันเกินกว่าห้าคนเรียกว่าซ่องโจรคราวนี้ต้องดูพฤติกรรม
ใช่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  ค่ะ
นะอย่างเช่นมีพฤติกรรมที่สร้างความรุนแรงสร้างความเดือดร้อนนะให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มีการยุยงปลุกปั่น
อืม ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนคนไทยแต่เขาสร้างให้กลุ่มเขาเองคนต่างด้าวด้วยกันได้ไหมไม่ได้นะ
ให้เกิดความรุนแรง ไม่ได้ นี่นี่บ้านเรา
เออ
นะครับนี่บ้านเราเราไม่ให้พื้นที่ที่เอามาใช้ในการเคลื่อนไหวโต้ตอบทางการเมืองไม่ว่าเป็นของประเทศไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
อันนี้เรายอมไม่ได้นะครับ
อืม
ซึ่งนำเรียนอย่างนี้ว่าเรามีกฎหมายคนเข้าเมืองนะครับมาตราสิบสองเรื่องของบุคคลต้องห้าม
ค่ะ
คำว่าบุคคลต้องห้ามเนี่ยเราเป็นหน่วยงานเดียวที่ถือกฎหมายนี้แล้วเป็นกฎหมายที่ใช้วิจารณญาณได้ ไม่ต้องเชื่อว่าผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพียงแค่น่าเชื่อว่า
อือฮึ
ก็ถือก็ถือว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มาตราสิบสองอนุเจ็ดระบุไว้นะครับมีพฤติการน่าเชื่อว่า นะเป็นบุคคลที่สร้างความเดือดร้อนเป็นภัยต่อความมั่นคงเป็นภัยต่อความสงบสุขภายในประเทศ
ยกตัวอย่างพฤติการได้ไหมคะท่าน
อ่ะอย่างเช่น
จะได้ช่วยกันดูให้
อย่างเช่นมีลักษณะ ของการปลุกระดมปลุกปั่นก้าวร้าวนะครับแล้วก็ เรียกร้องชุมนุมประท้วงอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
เรียกร้องชุมนุมประท้วงอะไรก็แล้วแต่อืม
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการเพิกถอนไปหลายรายผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในรอบปีหนึ่งเนี่ยอย่างปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเรามีการปฏิเขาเรียกว่าเพิกถอนวีซ่า
ค่ะ
นะแล้วก็ผลักดันคนต่างด้าวเหล่านี้กลับไปรวมถึงการลักลอบที่เข้าเมืองที่เราเจอเนี่ย
ครับ
ปีหกหกเนี่ยเราดำเนินการไปทั้งหมด แปดหมื่น กว่าราย
ค่ะ
แปดหมื่น กว่ารายนะครับเป็นกลุ่มแรงงานทั้งหมดประมาณ หกหมื่น คน
ค่ะ
ในปีในปีหกเจ็ดเนี่ยเราผลักดันไปทั้งหมด สี่หมื่น กว่ารายแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเฉพาะกลุ่มแรงงานในประมาณ สามหมื่น กว่าคน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย และล่าสุดวันนี้เองทางท่านผู้จัดการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองผมมาออกรายการนี้ก่อนหน้านี้ผมไปประชุมมาก่อนนะครับท่าน
ขอบคุณมาก
ครับ
ผู้จัดการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจโทอิทธิพลนะครับท่านได้สั่งการว่าให้ทุกพื้นที่ทำการเอ็กซเรย์แล้วก็สแกนในกลุ่มแรงงานต่างด้าวหรือกลุ่มคนต่างด้าวทุกสัญชาติ
ค่ะ ทุกสัญชาตินะ
ที่มีพฤติการเป็นภัยต่อความสงบสุขและความสงบเรียบร้อยของสังคมในพื้นที่นะครับ
อือฮึ
รวมถึงขึ้นบัญชีเอาไว้
ค่ะ
อย่างกลุ่ม อาร์ ยู เค เนี่ยตอนนี้กลุ่มแกนนำกลุ่มแกนนำเนี่ยถูกขึ้นบัญชีไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการเข้าตรวจค้นบ้านนะครับก็พบอย่างเมียแกนนำปรากฏ
อือฮึ
overstay ไปห้าร้อยกว่าวัน
อ๋
อ่าก็
อยู่เกินกว่าที่
ใช่กำหนด
กฎหมายกำหนดนะอืม
ก็ถูกจับกุมแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ไว้แล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ นี่คือแนวทางการดำเนินงานของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะฮะอาจารย์ฉัตรประพลโอ้โห
ครับ ถามท่านเพิ่มนิดนึง
เชิญค่ะ
ครับ
ครับ เพื่อความสบายใจของคนไทยที่มาเที่ยวในสถานที่ต่างๆของประเทศไทยนะครับ อย่างบางแสน พัทยา มีกระทั่งคนต่างด้าวเนี่ยมาดูแลการจอดรถให้นะครับ ก็อาจจะได้รับมอบจาก
คนไทย
หน่วยงานด้วยกันนะครับของทางราชการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็มาขายของและอย่างอื่นเนี่ยที่มาดูแลการจอดรถมาดูแลงานที่ต่างๆเนี่ยตรงเนี้ย นอกจากเขาจะเข้ามาถือว่าเขาเข้ามาถูกต้องไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าตำรวจในชุดต่างๆเนี่ยมีเข้าไปตรวจสอบไปรีเช็คมั้งไหมครับว่า อ่ากับความมั่นคง
การดำเนินกิจกรรมในท้องถิ่นเนี่ยมันมีความรับผิดชอบอยู่หลายส่วนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นการจัดระเบียบการจอดรถหรือการขายของต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า
อ่าครับที่พบเห็น
ประการแรกเนี่ยเทศบาล
ครับ
ในของพื้นที่เนี่ยเขากำกับดูแลอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในไม่ว่าจะเป็นตำรวจพื้นที่เองก็ดีแล้วก็เจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองในพื้นที่ก็ดีเนี่ยเขาก็จะมีการสแกนอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ
แต่เราก็ช่วยแจ้งกันได้ใช่ไหมฮะถ้าเห็นอะไรไม่เหมาะสมใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ ดีมากเลยครับเรื่องของการแจ้งเบาะแส
อืม
ค่ะช่วยกันนะท่านผู้
ครับ
ครับ
ชมคือประเด็นนี้ที่เรานำเสนอเนื่องจากมีท่านผู้ชมที่ชมรายการเราโอ้โหให้ความคิดเห็นมาเยอะมาก
ครับ
นะฮะก็เลยต้องเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจนะมาให้ความกระจ่างกับประชาชนแล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะในทางท่านผู้การนะฮะเชิงรนที่ให้เกียรติกับรายการของเราโอกาสหน้าจะเรียนเชิญอีกนะท่านขอบพระคุณอย่างสูงค่
ยินดี ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครั
ขอบพระคุณ
ะ
บยินดีครับยินดีครับ
ครับ
นะคะทุกความคิดเห็นของท่านผู้ชมมีประโยชน์นะฮะเราพร้อมที่จะนำมาดำเนินการประสานต่อนะฮะช่วงหน้าค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาช่วยเหลือกันต่อนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะฮะภาครัฐเดินหน้าช่วยเหลือไปถึงไหนแล้วอะไรที่ยังต้องการเพิ่มติดตามได้จากโฆษกรัฐบาลคุณจิรายุห่วงทรัพย์สักครู่ค่ะ เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศกำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ